ดีครับผม พี่น้อง มาเด้อมื้อนี้ ส้มมะม่วงครับผม ส้มมะม่วงป่า มะม่วงซี่ มะม่วงป่าเนาะครับเนาะ มา ม่วงซี่ ม่วงป่าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย นี่นะ บ่ แซ่บๆ เฮ้ย รู้สึก
มันจะแซ่บเนาะ
แซ่บๆ จ้ะ
หัวหอมเลย หลายขนาดเลย พริกน้ำปลาหวาน เฮ้ย มาเด้อ บรรยากาศจังซี่
แซ่บๆ
บรรยากาศฝนตกริน กินของส้มๆ เอาช้อนตักเอาก็ได้ตัว
มันบ่ได้บรรยากาศ
บ่
โอ้ แซ่บขนาดเลย
อยากบ่พี่น้อง
สมองว่างบ่
อ้าย
ส้มมะม่วงมันนี่ หาหลายมื้อแล้วบ่ได้กิน
ก็สิได้มา บ่ธรรมดาเด้อนี่
ที่บ่ เอาสิบ่
จังซั่นแหละ
สดเลยเนาะ
เกือบแม่นตกได้นี่ ปีนก็สั่น สิได้
แซ่บ
แซ่บ
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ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 
ก็อยากอยู่เนาะ แต่ว่าสู้ของส้มบ่ค่อยได้ปานใด ว้าย ว้าย อยาก
เฮ้ย
เสียงไหม จะค่ำนะ โอ้ เจ็บหม่องนี้เบิดเลยพี่น้อง มันส้มขึ้นนี่นะ
สดเลยพี่น้อง
ปาด อยากเด้ อ้าย เข็ดแข้ว
ว้า สุดยอดเลย
เข็ดแข้วเว้ย คักขนาด ผู้ใดในหยังกินน้อ บักม่วง
ส้มบักม่วงครับผม
ส้มบักม่วงป่าเด้อ
ม่วงสีป่าเด้อ ม่วงกระหล่ำน้อย มา มา
คักขนาดพี่น้องเอ้ย
เอา คลิปนี้สั้นเลยครับผม ครับผมครับ